สวัสดีจ้า พบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล อีกแล้วจ้า มื้อนี้ก็สิพามาเล่นกับน้องบุญคำลูกควายน่ารักขี้ดื้อจ้า อันนี้ก็อุ้มบุญ อุ้มบุญมาได้จังใดนี่ ฮะ นี่เฮาก็สิมาเล่นแต่กับน้องบุญคำ เบิ่งจ้าว่าความดื้อความซุกซนของลาวสิขนาดใด จ้าเอ จ้าเอ จืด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  นั่น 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 ความดื้อ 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 ดื้อมาก ดื้อมาก ดื้อไม้ หน้าตีขนาดจ้านี่ เบิ่ง เบิ่งดากเพิ่นดู ตีดากแล้วจ้า ตีดากแล้วเลยนี่ นี่ล่ะจ้า ลูกของเจ้าเก่ง เบิ่งลาวสิไปเล่นตมอีกบ่ ความดื้อของลาวมื้อนี้สุดยอดเด้อนี่ เบิ่งลาวกินหญ้าดู นั่น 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 ดื้อขนาด พลอยมณีเอ้ย ฟ้าวกินเด้อ คันเจ้าบ่กินเจ้าจ่อยเด้ อย่าเลือกหญ้า ลาวก็สิอยากหนแหน่ฮ้องแหน่อยู่จ้ามื้อนี้ เป็นแบบคล้ายๆว่าลาวบ่ทันได้ลึงสถานที่ ลาวหมู่ก็บ่ทันได้ต้อนรับลาวดีปานใด คิดฮอดบ้านนำติ อีหล่ามาอยู่นี่ค่ำๆ คูนๆ โอ้ย โดนๆ เที่ยได้เล่นตมอ่ะ พู้นน่ะ โอ้ คักแท้น้อ พู้น สมกับลูกบักเก่งแท้ๆ เล่นตมเนี่ย เอา พู้นน่ะ เนี่ย เอา เอา เนี่ย เออ เออ บ่คัก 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 พู้นน่ะ เอา เอา เออ เนี่ย เออ เนี่ย เป็นไดบ่เนี่ย เอา เออ เฮ้อ เฮ้อ โอ้ย พุ่นน่ะ ว้าย แมงดาพี่น้อง หยุด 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 อย่าเหยียบแมงดาอีแม่ อ้าย แมงดา <laughs> ได้แมงดาพร้อมตัวหนึ่ง ฮอดตมหลาย คิดฮอดตมหลาย บ่ได้เล่น มึงดู พูดน่ะ พูดน่ะ เอา เอา ไป เอา เอา พูดน่ะ เอ้ย อ้อมร่องคล้องวะ ห่าวแท้วะ เพื่อหน่อยเล่นตมมันห่าวจั่งซี้นี่เอง <laughs> ความห่าวของเรา <laughs> โอ้ย อีขี้มึนใหญ่เอ้ย พูดน่ะ พูดน่ะ มึนแท้วะ เอาไปตดอึบ
จ้า น้องอุ้ยก็สิได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง กับคลิปน่ารักน่ารักของน้องบุญค้ำ ลูกควายขี้ดื้อจ้า มื้อนี้ก็ต้องลาไปก่อนจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่สิได้รับคลิปใหม่ๆ จากช่องฮักเด้ออีสานชาแนลพร้อมเด้อจ้า มื้อนี้ก็ลาไปก่อนจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า